Sivana Place นี้มาจากชื่อพี่กับแฟนของพี่ พี่ชื่อศิวาพร แล้วก็ แฟนพี่ชื่อวราใหม่ ก็เลยอ่ะลองหาชื่อก็เลยมาจบที่ชื่อนี้ อันนี้ของพี่ เรียกว่าน่าจะเป็นสไตล์ modern มากกว่า คือพี่มองแล้วพี่ชอบ look อย่างเงี้ยค่ะ มองแล้วให้เข้ามาแล้ว โทนสีขาวตัดด้วยแดงอะไรเงี้ยมันดูสะอาด แล้วก็ใช้สีให้มันเด่น เพราะว่าอย่างอย่างบ้านวิลล่าที่แต่งแต่งนี่ออกสไตล์บาหลี แล้วเราก็เปลี่ยนว่ามันก็ทำบาหลีมาหลายหลังแล้ว ก็เลยว่าเปลี่ยนแนว แล้วก็พี่มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ สไตล์ modern มันไม่น่าเบื่อ Sivana Place นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ซอยป่าสักแปด ใกล้ๆกับลากูน่า ห่างจากลากูน่าแค่ สองกิโลเมตร อยู่ใกล้ๆกับ หาดสี่หาดนะคะ ก็คือหาดสุรินทร์ หาดลายัน แล้วก็หาดในยาง แล้วก็บางเทา ที่นี่ก็เข้ามาแล้วก็จะพบกับความรู้สึกสบาย เป็นกันเอง การบริการที่ดีแล้วก็ความสะอาด คือรับรองค่ะที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมาก เป็นความรู้สึกที่อบอุ่น คนที่มาพักจะไม่ผิดหวัง